เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นางสาวอินดี้ ตอน มักง่ายจนได้เรื่อง
นี่พวกเราไปซื้อขนมกินกันเถอะคาบว่างทั้งทีหาขนมอร่อยๆมานั่งกินไปเมาไปน่าจะฟินนะ
เอาสิ ฉันก็หิวนิดๆนะ ตอนเที่ยงอะกินน้อยจนเกินไป
อย่ารอช้า ไปกันเถอะ
นี่ พวกเธอ เราไปทางลัดกันเถอะ
อินดี้ชวนเพื่อนๆเดินลัดสนามหญ้า
แต่เขาห้ามเดินลัดสนามนะ
ใช่ มีป้ายติดไว้ด้วยนะอิน
ไม่เป็นไรหรอก เราก็รีบวิ่งไง แป๊บเดียวไม่มีใครเห็นหรอก เดินไปตามทางอ่ะ มันไกลนะ หิวแล้วด้วยเนี่ย
อินดี้หว่านล้อมเพื่อนๆให้เดินลัดสนามหญ้าจนได้ ในใจก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง แต่คิดว่าแค่นิดหน่อยคงไม่สร้างความเสียหายอะไรมากนัก เลยทำบ่อยๆจนแทบจะกลายเป็นนิสัยซะแล้ว หลังจากซื้อขนมเสร็จ สาวๆก็มานั่งล้อมวงกินขนมไปคุยกันไปอย่างสนุกสนาน
อืม วันนี้หลังเลิกเรียน ฉันจะไปซื้อของที่ห้าง มีใครอยากไปด้วยไหม
ฉันว่างเดี๋ยวฉันไปด้วย
เออ เราไปไม่ได้นะ มีนัดกับแม่แล้ว
จ้า
หลังเลิกเรียน อินดี้กับพิมพี่ก็ไปเดินเลือกซื้อของในซูเปอร์ และก็เช่นกัน อินดี้ทำนิสัยมักง่ายอีกแล้ว โดยเธอหยิบครีมอาบน้ำใส่รถเข็น แต่เมื่อเห็นอีกยี่ห้อที่ราคาถูกกว่า เธอก็เปลี่ยนใจ โดยหยิบอันใหม่ใส่รถเข็น แล้วเอาอันเก่าวางแทนที่ พิมพี่เห็นเข้า อดไม่ได้ที่จะพูด
อ้าวอินทำไมไม่เอาไปวางที่เดิมล่ะ
หืม ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวพนักงานเขาก็หยิบไปไว้ที่เดิมเองนั่นแหละ
แต่ว่าทำแบบนี้อ่ะอาจจะทำให้ลูกค้าคนอื่นเขาสับสนได้นะเพราะราคามันไม่ตรงไงเกิดความเข้าใจผิดได้อ่ะ
ไม่หรอก เขาก็ต้องเช็คสิ ราคามันก็บอกอยู่แล้ว คิดมากไปน่า ไปกันเถอะ
ระหว่างที่เดินในห้าง อินดี้เกิดอยากเข้าห้องน้ำ และเมื่อเธอไปที่ห้องน้ำ อินดี้คิดว่าโดยปกติแล้วห้องน้ำหญิงคนเยอะแน่ๆ จะต้องมีคนต่อคิวยาว กว่าจะได้เข้าก็คงจะนาน เธอจึงแอบเข้าห้องน้ำคนพิการซะเลย เมื่อทำธุระเรียบร้อย อินดี้เผลอทิ้งกระดาษชำระลงในโถส้วม ทั้งที่มีป้ายเตือนติดไว้ทำให้ไม่สามารถกดน้ำให้ไหลลงไปได้
แย่แล้ว ลอยขนาดนี้เลย จะกล้าออกจากห้องน้ำไหมเนี่ย อายคนแน่ๆ เขาจะต้องคิดว่าเราเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ยอมกด แถมเป็นห้องน้ำคนพิการอีกด้วย โทรหายายพิมพ์พี่ดีกว่า
ว่าไง มีอะไรหรือเปล่า
พิมพ์พี่ ช่วยเดินมาที่ห้องน้ำคนพิการหน่อยสิ ดูหน้าห้องน้ำให้หน่อยว่ามีคนต่อคิวหรือเปล่า
ตอนนี้ฉันอยู่หน้าห้องน้ำแล้ว ไม่มีคนนะ
เค
เกิดอะไรขึ้นน่ะ มีอะไร
เออ คือว่าทิ้งทิชชู่ลงโถแล้วมันดันกดไม่ลง กลัวว่าคนที่เข้าต่อน่ะเขาเห็นแล้วฉันก็จะอายเขาอะดิ
ฮะ จริงๆก็น่าจะอายตั้งแต่เข้าห้องน้ำคนแก่แล้วคนพิการแล้วปะ จริงๆเลยนะเธอเนี่ย
โอเค เลิกบ่นได้แล้ว กลับบ้านกัน อืม พรุ่งนี้เธอว่างไหมอะ ไปปั่นจักรยานที่สวนเอ็มกันไหม สูดอากาศเช้าๆนะ น่าจะสดชื่นมากๆอะ
ก็ดีเหมือนกันนะ ช่วงเนี้ยอากาศดี ปั่นยามเช้า ต่อด้วยหาอาหารเช้าอร่อยๆกิน แล้วค่อยกลับบ้านอ่ะเนอะ
เช้าวันเสาร์ อินดี้กับพิมพี่ปั่นจักรยานที่สวนสาธารณะเอ็ม สถานที่แห่งนี้ถือเป็นสวนยอดฮิตที่มักจะมีผู้คนมาออกกำลังกายและพักผ่อนอยู่เป็นประจำ ภายในสวนแบ่งออกเป็นหลายโซน ทั้งโซนพายเรือ โซนนั่งพัก หรือใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน ที่นี่เขาก็จะแยกเลนจักรยานและเลนวิ่งให้ด้วย สะดวกมากๆเลย สองสาวรู้สึกเบิกบานใจ อากาศยามเช้าช่างแสนสดชื่นเสียจริง
ชักจะเริ่มหิวแล้วสิ พอแค่นี้ไหม
งั้นวนไปอีกรอบก็พอละกัน เพราะเราเลยทางออกมาแล้วอ่ะ
ฉันว่าไม่ต้องวนหรอก เดินย้อนไปอ่ะ แค่ร้อยเมตรเอง นิดเดียว
เอาอีกแล้ว จะดีเหรออิน ไม่ควรหรือเปล่า
มันนิดเดียวเองนะ ถ้าวนอีกรอบอ่ะ มันตั้งสามกิโลเลย น่า ตามมาเถอะ
ระหว่างที่อินดี้ปั่นจักรยานย้อนศรอยู่นั้น จู่ๆมีจักรยานอีกคันปั่นเข้าโค้งพอดี ซึ่งเป็นมุมอับ อีกทั้งเนื่องจากเป็นเลนจักรยานวิ่งทางเดียว จึงทำให้ผู้ใช้ทางหลักไม่ทันระวัง และอินดี้ก็หลบไม่ทัน ทำให้ชนเข้าอย่างจัง
โอ๊ย ขาฉัน ถลอกหมดเลย
แขนก็ด้วยเจ็บจัง
คู่กรณีได้รับบาดเจ็บเช่นกันและต่อว่าอินดี้ด้วย
เฮ้ย นี่คุณ ทำไมปั่นย้อนศรแบบนี้ มักง่าย ไม่ทำตามกฎ ทำให้คนอื่นเขาต้องมาเดือดร้อน เพราะคุณแท้ๆ ถ้าเกิดผมเป็นอะไรถึงขั้นเสียชีวิต คุณจะรับผิดชอบยังไง ฮะ
อินดี้ทั้งรู้สึกอับอายทั้งตกใจและเจ็บตัวด้วย ได้แต่พูดขอโทษอยู่แบบนั้น
ขอโทษจริงๆค่ะ หนูผิดไปแล้ว เป็นไรมากไหมอ่ะ คงต้องเรียกรถพยาบาลแล้วล่ะ อดทนหน่อยนะ
คู่กรณียังคงโมโหไม่หาย ทั้งคู่ได้ไปที่โรงพยาบาลโดยมีแม่ของอินดี้คอยเจรจาให้ สรุปก็คือทางฝ่ายอินดี้ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเสียหาย ทั้งค่ารักษาและค่าซ่อมจักรยาน เนื่องจากเป็นฝ่ายทำผิดกฎจนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอุบัติเหตุ อินดี้รู้สึกเข็ดแล้วงานนี้ ดิฉันต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วยจริงๆนะคะ ต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับ แต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ย อย่าทำแบบนี้อีกนะ มันอันตรายจริงๆ ดีนะครับเนี่ย ที่รถข้างหลังเขาเบรกไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นน่ะ คงมีคนเจ็บตัวอีกหลายคนแน่ๆเลย
ค่ะ หนูผิดไปแล้ว ขอโทษจริงๆค่ะ เห็นไหม ฉันเตือนแล้วว่าไม่ควรน่ะ ฉันผิดไปแล้วพิมพี่ คิดว่านิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่น่ามักง่ายเลย ดูสิ เจ็บตัวด้วย มักง่ายจนได้เรื่องจริงๆเลย
ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ